หลังจากที่ประชิดประชิดเห็นแล้วพี่น้องประชิดก่อ้อยหน้าด้วยใบอันหอมป้อมเนาะหอมป้อมน,นิดนึงพี่น้องสุภาพประชิดนะต่อไปประชิดสิพาไปกินสุภาพกันพี่น้องสวัสดีพี่น้องกราบทักทายสวัสดีพี่น้องเนาะมานีประชิดสิมาเห็ดคลิปพี่น้องเห็ดคลิปอ่า รีวิวการเห็ดสุกผักของปะจิตเองเนาะหลังจากที่ปะจิตก็ว่ายเมื่อก่อนในคลิปก่อนเนาะว่าปะจิตสิเห็ดสุกผักเนาะสุกผักสุพี่น้องเบิ่งเนาะว่าสิเป็นใดๆหน้าตาของสุกผักของปะจิตสิออกมาเป็นใดๆเนาะให้พี่น้องไปติดตามชมกันเลยพี่น้องขว้างาพี่น้องงาใส่สุกผักก้องขัวก่อน

tâm nga tâm nga bằng thịt cái bằng thịt nó làm lên

nó tâm gặp à à thế ạ à. tâm của là thưa พอพอประมาณแล้วพี่น <ieur. S 2> ้องแหละนะตอนนี้ต <Diese S 3> <tr> ักออกมาดักมาใส่ถั่วไปคนกันพี่น้องทังกลุนนี้ใหม่นี่เป็นเครื่องปรุงเนาะเนาะ หลังจากน้าฝุดนะพี่น้องเนาะเราก็เอาลงพักห้องลวกเอามาแข้งก่อนพี่น้องมาแข้งมันนั่งน้่งซุกนี่มาแข้งมีพี่น้องรวกอะไรพี่น้องพลิกไปพลิกมานี่คือพักพี่น้องเป็นเมนูสุปพักที่บอยจิตมักกินแน่พี่น้องก็เลยว่าพอเห็ดเป็นพี่น้องเลยนุ่มโสดนุ่มโสดแต่พอเป็นอนนี้เขาลวกพี่น้องเลยอยู่ในขั้นตอนลวก นุ่มสดบุมีบุมีในบ้านพี่น้องบุมีอ่ะผู้เห็ดอย้กินเลยเห็ดกินเองเนื้อพี่น้องเลยนุ่มสดได้พี่น้องลักวพอพักซุกพี่น้องเยพักซุกปุ๊บนะกันจังหวะเอาเครื่องปรุงลงพี่น้อง บอกก่พักซุปอะไรเป็นอเไรไม่ซ่เบิงนะบ้งเนาะไม่กาเบิ้งวาพักซุปประมาณไหนนะเนาะเลยนะเนาะไปเรย บัจจิตเห็ดอนาสุพักมนี่พี่น้องเลยเมนูอาหารเห็ดเบิงอันสูพี่น้องเอฟซีวัชกูสุดนเบิงเนาะในคลิปก่อนเรียบบจิตบอกว่าในคลิปนี้แเราบัจิตสี่เหตุทิ่สุพักนา่พี่น้องเนาะก็เลยว่ามีจะเลยว่าเห็ดตามคับขอขอเอฟซีพอเอฟซีไล่ไล่คนจะล่อฐานเบิงเนาะเล่อฐาเบิงเมนูสุพักของบัจิตนี่แหละพี่น้องเลยกำลังลวกพักพี่น้องตอนนี้ เรือพักซุกแล้วครับเกียมเอาเ่องปรุงลงไปเนอ้องข้นตนต่อไปเราไปทิ้งสิบงอีปเ้อง น,นคือภาพโตีนท,ที่ลวกแล้วนนั่เนเนาะทีนี้น้ากหนึ่งโปตีนเนน้าองมันหนึ่งเนายงน้าผมมัน่งพอให้มันอ่านีก็ส่เซ็ดดูวไม่กลัวไครเนาะอันนี้จะใส่มเนาะผมนะได้หนึ่ง,นนงเ,เนวเวาะใส่อะไรบ้างน้อโปรไฟนีเนาะเนาะไปตาอ่ันนะ ที่ระิเกลืกุ้งที่ประิด้งไปแล้งทีทมีนนอา่าในงาไี่น้งในงาขาวหัวแล้วลงไปคิงพี่น้งคิงกับอ่าพัเทียบไปแล้งคิงกับพัเทียบไปที่จะลงเลยนะครับป้าป้าไี่น้งตั่นี้มีคิงอ่ามีในงาแล้วกัสมเพชรน,นิดเน,นะลงไปไป

จะหมอเล่นอะไรกนไปดูจีอ่ะรอเลยบกอนเนาะเอายี่สิบสี่เติดมุ่งสี่เนาะนาเล็ดรอดูเลยมาเลย่น้องมเลยสะมาเล่นพี่น้องก็ใส่เท้ไว้จะผสมข่าวกันใส่พี่น้องก็นี่พี่น้องอาร์เซนอลเนาะ กรดมาทกันเนาะแล้วก็ซีบเอิบเนาะซีบเอิบซีเบิบงูมันมาขับเนาเสร็จงูเน,น,นี่ยงงเนาพงมูฮสาสายดสิหลุดเนาะเนเอ็เมียุ่งมาสูบพ่าิกเอาเลยสูบพลง บาทีพี่น้องเอฟซีหลายคนอาจสะอยากเห็นเนาะอยากเห็นเมื่อกีเห็นกินข้าวเท่้องเมื่อี้กเลยว่าอยู่ในโรงมของพี่น้องเออกตนะจ๊ะกนะเพี่นองทแล้ว เชม่น้อง่ชแซ่ชหลายแล้วจากนั้นก็ตัดสบขวดนนะตัดสีจานน้อจนย่แหละยื่อยูกลองจานเลยอยู่บนจิ้มเตี้ยมอะไรแล้วปมาน้อป้าป้าปีน้ำป้า น้องต้าน้องปึ๊บปึ๊บน้องปึ๊บปึ๊บน้องปึ๊บปึ๊บนี่อ่ะอ่ะสำหรับในน้องเมนูซุปผักพี่น้อง นายไปกินเสื้อ้าพี่น้องเออไปกินในเนาะรับประทานเลย,นะเลย 15, พี่น้องเดี๋ยวนายไปกินเสื้อ้าพี่น้องรับประทานเนะาะหลังจากที่ประชิดประชิดเห็นแล้วพี่น้องประชิดกับโฆษณาด้วยใบอันหอมป้อมเนาะหอมป้อมนิดนึงพี่น้องสุภาพประชิดนะต่อไปประชิดสื้าไปกินสุภาพกด้ป็นเนาะหอมป้อมจากที่ประชิด เห็ดสุกพักแล้วกัต่อไปบบัจจิกาสิมาลงมือเลยได้พี่น้องไปไหนมาเด้อพี่น้องเด้อนี่บัจจิีแยกไปเรื่อยพี่น้องมีสุกพักพี่น้องแล้วก็นมีข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวหนึ่งติ๊บพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวหนังบัจจิตข้าวสุกพักพี่น้องนี่จะเป็นอาหารอย่างหนึ่งที่บัจจิตมาหลายเลย เนาะไม่เามันนี่ดูที่สตูของบัจิกับเนาะสตูเดโอของบอจิตละนี่นี่คือสุพเนาะสุพ แช่ปลายนะครับแช่ปลายกินพักนะครับสุขภาพดังแข็งแรงพักกับพักบอดสัตว์กินเ้งนะครับพักโปรเจคถูกเอง นี่คือเมนูสุภักอ่ะเมนูสุภักของมันจิตเองกินเองกินเองแซ่บเองพี่น <inden> ้อง <nis> นี่สุพักเรื่องสุพักพี่น้องแล้วคนอะไรอยู่มาบอกให้ท่านทั้งหมนะดเนาะในสตูดิโอของใบคิดเองสตูด,ดิโอแบบพอเพียงพี่น้องไง นี่เป็นสูตรของบาจิตเองนะครับสูตรของบาจิตเองเจ็บบาจิตเขาชินแบบนี้เห็น้องเขาเล็อดแบบนี้เด้อไปน้องเด้อขึ้นขาเด้อ เนยมของคนบันเทางก็คือเอื้นอ,อนกานกินเข่าไปเนาะมาเด้อกินเข่าองเนาะห็งจะเขนะ้มูไอ้นองที่หักแพนเนาะนรือว่าคนแก่ที่เห็นใจไปเานานะเอื้อนกินเข่าไป่นองกนะินมางานะิเนาะมาง่ติของคนเราก็คือเอื้อนกันกินเขากิ้นนะน้ำไเนาะ มันคิดว่าไว้นะพี่น้องนะไอ้คนเสีบอกขาใจมาเชว่าไปแล้พขอโทษขอไปนะพี่น้อง FC เนอะไม่มีนู้นสุภาพเี่น้องลายพน้องเยอะแยะเลย กินพุดดิ้งกับเบอร์บ็ดพี่น้องเลยต่อไปเนาะคลิปต่อไปเนาะพี่นอ้องเอฟซีอยากเบิ่งมาจินเห็ดอาหารแบนะไรเนาะคอมเมนต์ไปเลยในเพ่นเด้อคอมเมนต์ไปในคลิปเลยเบอร์จีนสิลองเห็ดคลิปให้พนะี่น้องใ้เบิ่งไิซ้อมกันเนาะว่าอาหารที่เบอร์จีนเห็ดนนะั้นจะแซ่บบ่อยังไงเพื่อนที่กินบ่ คอมเมนต์ไว้พี่น้องคอมเมนต์ไว้อยากให้บอร์เกตีอาหารลาวประเทศใด mm hmm. แอ้วจริงจริงเนาะธรรมเนียมเนาะการกินกันอยู่อาหารของพี่น้องชาวลาวเองครับ mm hmm. อาจจะคล้ายๆกันเนาะครับพี่น้องชาวไทยเป็นต้นแมนพี่น้องชาวภาคอีสานเนาะภาคอีสานเนี่ยธรรมเนียมกันก,กินกันอยู่เนาะคิดคองประเพณีจักค้ายๆกันพี่นอ้อง คล้ายกันกับคนเราพี่น้องชาวอีสานกันด้ยอีมันได้พี่น้องเลยบาจิตกินเวลหลายมาฮอนี่เนาะบาจิตกับซิคอจุบคิดเพียงแค่นี้นะพี่น้องเนาะ คลิปต่อไปเบิึงว่าบัะชิดเสร็จอาหารอาหารยังสูพี่น้องเบิึงเนาะหรือพี่น้องกันหลายคนอยากเบิึงเนาะคลิปอาหารแบบใดคอมเมนต์ไปใตค้คลิปเลยพี่น้องใตค้คลิปบัะชิดเลยเด้อย,ยัองเด้อมอนี้บัะชิดสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องบายบายพี่น้องบา,บายบายพบ,บกันใหม่คลิปหนะ้า